สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pelican นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Fork Road นะครับเกมนี้จะเป็นแนวแบบว่าเกมตอบคำถามนะครับตะลุยด่านไปเรื่อยๆซึ่งแต่ละคำถามเนี่ยมันปวดหัวปวด head มากแต่ว่ามันจะปวดหัวปวด head มากแค่ไหนก็เดี๋ยวเข้าไปรับชมกันในเกมเลยครับทุกคนโอเคเกมนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแค่แบบว่าเดินไปเรื่อยๆแล้วก็กดคลิกๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตรงนี้มีกรอบภาพอ่ะ เหมือนว่าในการผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ยมันจะให้จิ๊กซอว์เรามานะครับโอเค เกมจะ save อัตโนมัตินะครับเมื่อผ่านไปแต่ละเลเวลนะแต่คือจำไม่ได้แล้วว่ามันไปทางไหนบ้าง <laughs> โอเค เริ่มเกมมามีสามแยกครับผมคุณจะเล่นเกมหรือคุณจะไม่เล่น ลองลองไม่เล่นไหมลองไม่เล่นไหม ลองแบบลองไม่เล่นนี้มันจะเป็นแบบไหน <laughs> มันแบบมันจะแบบจบให้เราเลยป่ะถ้าเราแบบบอกว่าเราไม่เล่นเกมอ่ะ ปรึบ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  ปึ๊บ อ้าวคุณไม่ได้ตอบปัญหาก็ตอบไปแล้วไงว่าไม่โอเคมาเอาใหม่ก็ได้ งั้นถามว่าเราจะเล่นเกมนี้ไหมเราก็หุย แต่ทางเดินเปลี่ยนว่ะทางเดินเปลี่ยนไม่มีแค่เย็ดอย่างเดียวไม่เอาโนออก <laughs> โคตรเหลี่ยมสุดท้ายคือตูต้องเล่นใช่ไหมในเกมเนี้ยอะก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ไป ลุยครับลุยครับ เกมมันเหลี่ยมจังวะอันเนี้ยพอเราเสร็จด่านเนี่ยนะครับเราก็ได้จิ๊กซอว์มาต่อภาพนี้นะว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะแต่ว่าทุกอย่างมันยังแบบว่าดู simple ดูเรียบดูแบบง่ายๆอยู่นะครับมา กับโถงทางเดินที่สองเหมือนว่าตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยอ่านี่ไง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าคูณเจ็ด เก้าเจ็ดหกสิบสาม หกสิบสามลบเก้า สี่สิบแปด นี่ไงสี่สิบแปดทางนี้โอ้โหคณิตคิดไวคณิตคิดเร็วเข้าละหนึ่ง ต้องผ่านแบบผ่านแบบชนะใสๆครับผม ผ่านไหมวะ ฮึบโอเค มาแล้วครับจิ๊กซอว์อันที่สองตูตูดูตูดูตูดู โอ้มีโทรศัพท์อยู่ปลายทางครับผม ดูสิ มีใครโทรมาหรือเปล่า เหมือนว่าเอ้ย อู้ อู้ รูปปั้นตกครับ แล้วใครมันโทรมาเนี่ยมันโทรมาหรือเราโทรไปวะ เอารับรับสายไม่ได้ด้วย อึ๊บโทรศัพท์ดังไปกี่ครั้ง ชิบหายแล้วกูไม่ได้ฟังอีกแล้ว <laughs> ถ้าตามเซนแล้วเนี่ยทางขวานี่รูปปั้นมันตุย ทางขวารูปปั้นตุยแสดงว่าเราไปเราจะตุยงั้นเราต้องไปซ้ายเหรอ เราต้องไปซ้ายขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมวะ ฮึบ yes ถูกครับผม อ่าคุณทำได้ดีมากเลยนี่หว่าดูเหมือนว่าคุณจะไปได้ไกลนะโถงทางเดินที่สามป่ะวะหนึ่งสองไม่สามก็สี่โอ้มีรูปคนอยู่ปลายทางครับผม เนอะโอเคนี่น่าจะเป็นกษัตริย์จอร์จ กอชบลูบุชปุ๊บมีผู้หญิงเป็นหมา ผู้หญิงเป่าแต่ แล้วก็อันที่สี่อันนี้น่าจะเป็นแบบเขาเรียกนะแวนโกะเหรอใช่ป่าวะแล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นแบบโอ้โหอุ๊ นึกว่าเป็นมือคนโอ้ยเชี่ย <laughs> โอ้ย มันเต็มหน้าเลยคนคนแรกเออรูปปั้นคนแรกถืออะไรอยู่ในมือ ชิปหายละ ดาบสั้น ดาบสแตปอะไรวะเมื่อกี้ซ้ายไปแล้วต่อมาเป็นขวาแล้วกันนะสลับสลับ มันควรจะแบบว่าซ้ายตลอดเวลา อ่ะมาขวามาขวาบ้างเดาเลยเดา ไม่รู้ดิคนแรกถืออะไรวะมันเป็นกษัตริย์จอร์จ ดับเบิลยู บุชบุชุด โอ้ย more challenger coming เฮ้ยแสดงว่าทายถูกเนี่ยความยากกว่านี้จะเข้ามา ที่ปลายทางนั้นเหมือนจะมีอุ้ย เหมือนจะมีว่าวครับ ว่าวหรือเปล่าลูกศรมันคือลูกศร ลูกศรได้เดินมาทางนี้ ทางประตูนี้อ่ะไปไม่ได้ว่ะ กลับหลังแล้วกัน เฮ้ยเจ้าเหมือนมีหน้าต่างแตก นั่นคืออะไรเอ้ยเชี่ย <laughs> เออเออซอมบี้เมื่อกี้ที่พุ่งใส่มามันใส่เสื้อแบบไหน เสื้อลายตารางกับเสื้อลายหมากรุก ชิบหายแล้วดูไม่ทัน ดูไม่ทัน อาจจะเป็นหมากรุกแล้วกันอะ ลายแบบลายสก๊อตแบบว่าเหมือนแบบคุณลุงชาวไร่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ปะวะ มันลายตารางหรือว่ามันลายหมากรุกวะ เสื้อลายดอกเสื้อลายดอกไม่ใช่เฮ้ยถูกโอ้ยตาคุณดีมากเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยแสดงว่าทุกอย่างเป็นรายละเอียดหมดเลยโอ้ ฟักทอง ฟักทองเต็มไปหมดเลยครับผม อะไรวะเนี่ย ฮึบชุบ มีฟักทองจำนวนกี่ลูกในที่นี้เดี๋ยวนะมันมันต้องนับปะวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเก้าสิบเก้าอ่ะเก้าสิบเก้าลูกเก้าสิบเก้าลูก มีเก้าสิบเก้าลูกแน่นอนนับแล้วนับแล้วครบแน่นอนครับเก้าสิบเก้าลูก ฮึบปึ้ง ถูกปะวะ I mean the อ้าว เอาไม่ได้แสดงว่าตอบผิดครับ ฟักทองไม่ได้มีเก้าสิบเก้าลูกนับไวจังใช่ผมความไวเป็นของปีศาจ <laughs> ความไวเป็นของปีศาจ เก้าสิบเก้าไม่ใช่เหรอ เออ งั้นไปร้อยงั้นไปร้อย เก้าสิบเก้าไม่ใช่งั้นไปร้อย หรือว่าต้องต้องนั่งนับทีละลูกวะ คุณดูเครียดๆนะต้องการต้องการแบบตัวช่วยหรือเปล่าอ่ะ ต้องการตัวช่วยหรือเปล่าเหรอ อย่าบอกนะต้องมานับจริงๆ เอ้าแล้วมันผิด คือมันสุ่มจำนวนหรือเปล่าเนี่ย ต่อด่านน่ะ ร้อยไม่ใช่ เก้าเก้าไม่ใช่ อะไรวะ ไอ้มีลูกศรสีแดง มีลูกศรสีแดงตรงนี้อาจจะเป็นสิงโตเปล่า อันนี้คืออะไรวะ กดได้ด้วย กดได้วะโอ้ย เฮ้ยเชี่ย <laughs> โอ้ย โอ้ แม่ง combo combo คอมจอย How many pumpkin here ศูนย์ ไม่มี pumpkin อยู่ที่นี่ โอ้ไม่นะ แม่งมาแบบ combo แบบสามเด้ง โอ้โห สรุปก็คือแบบเหลี่ยมจัดนั่นไงผ่านครับ <laughs> สุขสันต์วัน สุขสันต์วันเอ่อ pumpkin วันฟักทองอู้มาครับ โถงที่เจ็ด โถงที่เจ็ด มีอะไรอยู่ปลายทางอีกแล้วอะตะเกียงอลาดินหรือเปล่า อันนี้มันคืออะไร มันคืออะไร มันคือไป เอาไปมาดูด มาดูดปุ้นปุ้น Do you smoke คุณกำลังปุ้นปุ้นอยู่ใช่ไหม ใช่ครับ ผมกำลังปุ้นปุ้นอยู่ ผมกำลังปุ้นปุ้นอยู่ นี่ง่ายเลยดิ ง่ายเลย ง่ายเลย หุย เชี่ย โอ้ <laughs> อะไรเนี่ย ทำไมโดนมนุษย์ฟักทองต่อยหน้า ห้ามดูดปุนปุนนี่นี่ เอา ปัดโท ไม่ดูดก็ได้ ไม่ดูดก็ได้ งั้นผมไม่ดูดนะ ผมไม่ดูด คุณปุนปุนอ้าว อันนี้คือใครอ่ะ อีลุงนี่คือใครวะ ไอ้ลุงนี่เหรอ ไอ้ลุงนี่อยากอยากเอาปะครับ อุ้ย กดได้เหรอ ลุงอยากอยากปุนปุนมาเอาผมแบ่ง เอ้ยแบ่งได้ด้วย อุ้ยจุ้ยชี้ <laughs> ระเบิด ดูไม่ไม่ครับ ผมไม่ได้ปุนปุนไอ้ลุงนี่มันปุนปุนผมมันไปโนเลย ผมไปโน ไปโน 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 น่าจะตอบถูกเพราะว่าเราไม่ได้ปุนปุนใช่ไหม นี่ไง อันที่เจ็ดมาแล้วนะครับผม Keep the air fresh ใช่ บรรยากาศดูแบบสดชื่นนะครับ ลุยกันต่อที่อันอันนี้อันที่แปดป่าวะ น่าจะอันที่ โอ้ยลูกบอลลูกบอลอะไรเนี่ยเจ็บ <laughs> โอ้หมาย too slow คุณช้าเกินไป ไอ้ลูกบอลนี้ทำผมเน็ตดับ มาเตรียมวิ่งเตรียมวิ่งเตรียมวิ่งอุ้ยวิ่ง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 มาดิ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 วู้โอ้ย ระเบิดตูมแค่นี้เหรอวะง่ายๆโอ้ยเลเซอร์แล้วไงอะเฮ้ย ชี่ อะไรอีกเนี่ยอย่าบอกว่ามีอีกอะ มีอีกปะวะ มีอีกไหม เออ how many ไอเชี่ยเลเซอร์นั้นมีกี่เส้น <laughs> เลเซอร์มันมีกี่เส้นวะ หกหรือเจ็ดวะ โอ้เจ็ดเจ็ดแล้วกันเจ็ดแล้วกันเอา เจ็ดเจ็ด ถูกปะเอาผิด มันมีหกเส้นเว้ย <laughs> มันมีหกเส้นเหรองั้นเดี๋ยววิ่งไปหกเส้นแล้วกันอย่างแรกต้องหนีลูกบอลก่อนนะ อุ้ยอุ้ยหนึ่งสองเท่าไหร่อะ สามหกเชี่ยมันไม่เหมือนเดิม ใช่ไหม มันมันไม่เท่าเดิมนี่เมื่อกี้ เอามันเท่าเดิมเหรอเอาหกเส้นแล้วกันครับ เมื่อกี้ไปเจ็ดผิดมันก็ต้องมาหก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะตอบถูก มา ต้องถูกก็แหละเอ้าเจ็ด เอ้า เจ็ดหรอ เมื่อกี้ก็ตอบเจ็ดแล้วมันผิดอ่ะ อย่าบอกนะว่าไม่เท่ากันอ่ะ หนึ่งสองเท่าไหร่อ่ะอันนี้คือเท่าไหร่ <laughs> ดูยังไงก็ดูไม่ทัน เท่าไหร่วะ หก หกหกหรือเจ็ด เจ็ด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  เมื่อกี้ตอบเจ็ดก็ผิดอะไรวะเจ็ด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 เย่ yes sir อ๋อ <laughs> คุณวิ่งได้เร็วมากเลยนะ เย่เจ็ดครับ ต่อมานี้อะไรเนี่ยคือแบบต้องสังเกตดีๆอ่ะมันแบบมันมาแป๊บเดียวบางอย่างอ่ะ อันนี้คืออะไรครับ กล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปปุ๊บ ถ่าย ให้ถ่ายอะไรตรงนี้เหรอ ถ่ายถ่ายไงวะ ถ่ายไงอ่ะ อ๋อนี่กดถ่ายตรงนี้แชะ โอเคถ่ายหนึ่งรูปครับแล้วก็ตรงนี้รูปที่สองอุ้ยเฮ้ยเชี่ย ไอ้เชี่ยรูปทัน อะไรอ่ะ เมื่อกี้แฟดมันสีอะไรแฟดมันสีฟ้าหรือสีน้ำเงินโอ้โหไอ้เชี่ยสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน <laughs> ว่าจะไปรู้ไหมเนี่ยสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน สีอะไรวะ ฟ้าน้ำเงิน น้ำเงิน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  เอ้ยถูกน้ำเงิน อู้มันเป็นเหมือนรูปแบบ สวัสดีพี่ชายอย่างเงี้ยเหรอ รูปแบบกุมขมับ โอเค ฮ่าการถ่ายรูปมันเป็นรูปภาพที่ดีมากนะ อ๋อนี่ไงนี่เอ้ยเหี้ย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
โอ้ยมันหลอกลวง มันหลอกลวงแม่งตาสีแดง มันตาสีแดง <laughs> มันตาสีแดงไอ้ชิบหาย <laughs> แดงยังไงก็แดงเถียงสุดใจ ต่อไป โอ้ โอ้หายใจไม่ทั่วท้องอุ้ยโล่งจังอะ ใกล้แบบชัดใช่ใกล้แบบชัดเต็มสองลูกตาเออเออพิซซ่าจำเป็นต้องใส่ สับปะรดไหม พิซซ่าต้องใส่สับปะรดไหม ถ้าเป็นหน้าฮาวายเอียนอ่ะก็ต้องใส่ดิใช่ปะ หน้าฮาวายเอียนต้องใส่สับปะรดบนหน้าพิซซ่าโอ้ยซอมบี้ run run แต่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  ไอ้โอ้ อ้าว ต้องการความอบอุ่นเหรอ อยู่ดีก็มากอดกัน อุ้ย เขินนะเนี่ย เขินนะตัวเธอ ต้องไม่ใส่อ่ะงั้นไม่ใส่แล้วกัน เมื่อกี้ตอบใส่ก็ โอ้ยไม่มาอีกแล้ว ฮูชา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  ตึดึงตึดึงตึดึงอ้าว เกิดอะไรขึ้นน่ะ ระเบิดเหรอ เอ้า แค่นั้นเหรอ ทีนี้คืออะไรอ่ะ เอ้า แล้วก็ผ่าน รูมที่สิบสอง โอเค อุ้ย อุ้ย ไฟกระพริบ อ้าว เชี่ยไฟดับ โอ้ ไฟดับ มีแดงๆอยู่ปลายอุโมงค์ เอ้ย ปลายทาง อะไรอ่ะ เอาหน้าถ่ายก่อนเลย โอ้ย เอาหน้าถ่ายก่อนเลยครับ คุณกลัวความมืดหรือเปล่า กลัว กลัวแล้วกัน <laughs> กลัวความมืด เอ้ย เออ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่เอา ไม่กลัวความมืดก็ได้ โอเค ผมไม่กลัวความมืด ถ้ากลัวความมืดแล้วจะเจอตัวนั้นอ่ะ งั้นผมไม่กลัวแล้ว เอ้ย ใครโดนขังอยู่ข้างในอ่ะ เชี่ยกูตอบอะไรได้บ้างเนี่ย อึ๊บโอเค อย่านะ อย่านะ อย่ามาจ้วงข้างหลังนะ อย่ามาจ้วงข้างหลังนะ เฮ้ย รอดเว้ย <laughs> ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ห้องที่สิบสาม โอ้โห ห้องที่สิบสามแม่งเปิดประตูต้อนรับกูเลย โอ้โห เอาหน้าไถกำแพงตาม step เดิม step เดิม โอเค อะไรนะ now someone behind you มีบางคน มีบางอย่างอยู่หลังคุณ <laughs> ไหนวะ ไอชิบมันโหดจะ ฮึม ฮึมเออ เมื่อกี้คนเมื่อกี้เขาเปิดปากหรือเปล่า ปากเขาเปิดหรือเปล่า แล้วกูจะไปดูยังไงทันวะเนี่ยเอาปิดปากแล้วคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ว่าอืมอืมอย่างงี้คอมเมนต์คอมเมนต์อืม ใช่ใช่มันเมมเว้ยมันเมม มันเมมมันเมม ผมผมเชื่อว่ามันเมมเอ้ยถูกเว้ยมันเมมปากจริงด้วย <laughs> ตอนนี้เราได้เตรียมระดับความยากแบบ challenge ไว้ข้างหน้า ไหนดูสิมีใครอยู่ปะวะ สวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหมือนมีแสงอะไรวะแวบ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  เห็นเปล่า เห็นแวบแวบที่ปลายทางเดิน นี่สวัสดีครับ ปุ่มสีแดง กูกดไปกูจะรอดไหม อ่ะอ่ะกดหน่อยก็ได้อ่ะอืมจะตึงดึง แต่ดึงตึงดึงดึง แล้วไงต่อครับ แล้วไงต่อเอากดอีกกดอีกอ่ะ อืม เอากดรอบสองอ้าวดับ รอบสับอ่ะมีรอบสองนี่รอบสามนี่ไม่ควรแล้วรอบสามนี่ไม่ควรอ่ะโอ้
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
โอ้ มันหน้าสีฟ้า How many zombie เอ้าเชี่ยกูกูดูหน้ามัน <laughs> เออคุณเห็นซอมบี้กี่ตัว กี่ตัววะแอนมันนี่หนึ่งตัวนี้หนึ่ง สอง สามสี่ห้าห้าตัวห้าตัว มีห้าตัวมีห้าตัวจำได้จำได้ ใช่ปะวะ ห้าเนาะเออห้าห้าใช่ห้า ห้าห้าเย้ห้าตัวจริงด้วย โอ้ตัวนี้เหมือนมีรูปโอ้มันเหมือนรูปแบบเขาเรียกอะไรโบราณเนาะ เอ้ยนี่มันไม่ยากเลยใช่ไหมอ่ะถามจริงๆยากแล้วครับ <laughs> มันยากแล้วครับผมโอ้โหแม่งปิดไฟตลอดเลยอ่ะทีเนี้ยเอ้ย ใครอยู่ที่ปลายทางเดิน เป็นผู้หญิงเมื่อกี้มันกระพริบไฟสามทีใช่วะสามทีสองทีวะอุ้ย อุ้ย ไม่เป็นตุ๊กแกเหรอแล้วไงต่อเฮ้ย อู้ ไอ้มาเข้าข้างหลังเลย เฮ้ยน่ากลัวจริง How many hand paint มีลายนิ้วมือบนกำแพงกี่อัน <laughs> มันปิดตาผมแล้วผมจะไปเห็นได้ยังไงวะ เท่าไหร่อ่ะสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองสิบสองอ่ะสิบสองใช่ไหมสิบสองสิบสองเมมเมมเลยเมมเมมเมม เมมเอ้าชี่มีสิบเอ็ดครับ มันมีสิบเอ็ด เออ สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ลองอีกทีนึง เฮ้ยโอ้เอานะโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่ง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  มันวิ่งมา เมาเกือบบิน มันวิ่งมาไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนวะโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้เท่าไหร่อะสามหกเก้าสิบสองเท่าไหร่วะ How many hand paint ไอ้ชี้ เมื่อกี้สิบสองมาแล้ว งั้นก็สิบเอ็ดละกัน งั้นก็สิบเอ็ดละกันนะ ฮึบ สิบเอ็ดปะวะน่าจะสิบเอ็ดนะเมื่อกี้สิบสองแล้วอันนี้ก็ต้องสิบเอ็ดดิ มันควรจะไม่อันเดิมหรอกไอ้เชี่ยผิด โอ้ โอ้ย อินฮอเอ็กฮอ หายใจเข้าหายใจออกโอเค เฮ้ย เฮ้ยมา ครับทำใจให้สงบ ทำใจให้สงบแล้วก็นับให้ทันเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองที สิบสองอ่า อุ้ยอันนี้อันนี้ง่ายเลยท่านมาแบบนี้ตั้งแต่แรกก็ก็สบายอะดิ เออแม่งมันให้กูนับอะไรก็ไม่ <laughs> ให้นับเดี๋ยวสิบสองเดี๋ยวสิบเอ็ด เย้ ฉันคิดว่ามันต้องยากกว่านี้นะ พอแล้วไหมความยากอะแล้วคืออย่างแรกเนี่ยมึงช่วยเปิดไฟให้กูก่อนได้ไหมอุ้ย เสียงใครใครกระสวกอู้ อุ้ย ซอมบี้เหรอ Who kill him ใครคิวใครใครตุ้ยคนนี้ คนซ้ายหรือคนขวา เอามันก็คนเดียวกันไม่ใช่เหรออ๋อคนซ้ายไม่มีเขาคนขวามีเขาเฮ้ยไม่วิ่งหนี ไอ้เชี่ยแล้วคนไหนอยู่เนี่ย คนซ้ายเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเอาขวาเอาขวาขวาเลยขวาเลย คือจำได้อะมันไอตอนนั้นอะมันมีคนใส่เขากวางเว้ย ที่มันเป็นเงาอ่ะในห้องนั้นน่ะผมว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละ ที่ที่เป็นคนตุยใช่ปะวะใช่แหละใช่ไหม แย่การสืบสวนคดีฆาตกรรม เดี๋ยวนะ เราสืบสวนผ่านเหรอผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย จำรูปไม่ได้เอ้าผิดโอ้ย ชัดเลย คนไหนอ่ะคนซ้ายหรือคนขวา เอ้า เมื่อกี้ขวาไปแล้วเอาซ้าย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 อุ้ย หายไปแล้ว งั้นไปซ้ายงั้นไปซ้ายระวังซ้ายระวังซ้าย <laughs> ทางซ้ายขวาร้ายซ้ายดีอ้าวผิด เดี๋ยวนะ โอเค เขายังคงอยู่ฆาตกุลอู้ อ๋อคือถ้าเราผิดบ่อยๆอ่ะมันจะมีลูกศรบอกเรา เฮ้ยงี้ก็ดูดีอะดิ อุ๊ขอโทษครับเมื่อกี้มองไม่เห็น <laughs> ขอโทษครับเมื่อกี้มองไม่เห็น ขวาหรือซ้ายล่ะ เดี๋ยวนะเขามีลูกศรชี้มาที่ ชี้มาที่ รูปภาพนี้รูปภาพคนถือกีตาร์ เอ่อ now go right โอ้ <laughs> มันไม่ตายจริงมันไม่ตายจริง มันไม่ตายจริง เชีย เฮ้ยมันไม่ตายจริงหรอกไอตัวนั้นน่ะ โอ้ยคุณทำได้ดีมากเลยอ่ะพ่อหนุ่มชาวละโคมหืม หืม มีเสียงใครโลชิงช้าอยู่ข้างหน้าวะ โอ้แม่งโลไฟ โอ้โห ถามจริงเหอะ อุ้ยทีวีเปิดครับ ฮึบแล้วไงต่อวะ ฮึบดูทีวีดิ ปิดทีวีโอ้โอ้ โอ้ โอ้ เฮ้ยเชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวโหตกใจเรากันดิมันวิ่งมาหาใช่ไหมงั้นก็ออกมาทางนี้แล้วกัน วิ่งมาแบบชาร์จชาร์จมามาด้านหลังวิ่งมาด้านหลังอุ้ยโอเคผ่านนะผม เย้ achievement แล้วก็เป็นเหตุการณ์สำคัญด้วยที่ผ่านมาเมื่อกี้ไป ลุยกันต่อโอ้มีหนังสือร่วงเต็มพื้นเลยครับโอ้ย มันหน้าคนใช่ไหมนะเมื่อกี้ มันคือหน้าคนใช่ไหม เห็นแวบๆเห็นแวบๆอุ้ยชอบ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรครับ โอ้มีลูกบอลขึ้นมา หมุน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 ลอยขึ้นมันฟ้าโอ้ เชอ มันจะบ้า มันจะบ้า มันเหมือนว่ามันถามว่าไอคนเมื่อกี้ไม่มีมือข้างไหนปะ ข้างซ้ายแล้วกันเอาเดาเดาข้างซ้ายใช่ไหมไปซ้ายไปซ้าย ระวังซ้ายระวังซ้ายครับผม โอ้ย ผมจะไม่หันหน้าตามสิ่งเรา <laughs> Another level pass โอ้ เดี๋ยวนะเหมือนว่าอู้เปิดประตูต้อนรับอีกแล้วเหรอ ฮัลโหลอู้ มีหน้ายิ้มครับผม